สวัสดีค่ะ วันนี้นันจะพามาดูบรรยากาศที่โฮมสเตย์อยู่ที่ปากน้ำบางตะบูนค่ะ จังหวัดเพชรบุรี ห้องนี้ที่แนนได้พักค่ะเป็นห้องขนาดเล็กค่ะสำหรับ 2 ท่าน
มีสติกเกอร์ให้ฟังเพลงด้วยค่ะอุ๊ยน้ำพริกแนนเองสบู่ให้ค่ะ2เซตผ้าเช็ดตัวอุ้ย
น้ำให้2ขวดมี
ซิงค์น่ารักน่ารักตามทุกคนเล็กๆห้องเขาคือ
ห้องเขาคือเล็กกระทัดรัดมากเลยค่ะ
ต่อไปนั้นจะพาไปดูบรรยากาศโดยรอบของที่พักนะคะ มีจอหนังกลางแปลงให้ด้วยค่ะ เราสามารถเลือกชมภาพยนตร์ได้จาก Netflix นะคะที่นี่เขาจะเป็นทั้งที่พัก
เรือเหรอคะ
ร้านอาหารแล้วก็คาเฟ่ค่ะ บ้านพักจะมีตั้งแต่โซนที่แนนพักนะคะ แล้วก็มีบ้านต้นไม้ มีที่แบบอยู่ติดน้ำค่ะ และเป็นเต็นท์ก็มีด้วย ตรงนี้จะเป็นบริเวณส่วนกลางนะคะ ที่เป็นร้านอาหารให้ลูกค้าสามารถมานั่งพักได้ค่ะ กิจกรรมเขาก็มีให้พายเรือนะคะ อุปกรณ์ตกปลาก็มีให้ค่ะ แล้วก็อาหารที่จะไปใช้ตกปลาค่ะที่เป็นเหยื่อ แต่เราต้องจ่ายตังค์นะคะ ถ้าลูกค้าที่จะเข้ามาพักนะคะ อยากทานปูไข่ก็สามารถสั่งไว้ล่วงหน้าได้ด้วยค่ะ